ก้ามปู 1 คู่ เชือกฟอกใช้ 2 เส้นคู่นะคะ แล้วก็เข็มเบอร์ 7/0 ค่ะ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำ slip stitch นะคะ slip stitch ก็คือการขึ้นโซ่นะคะ ปกติค่ะ แล้วเราก็ใช้ก้ามปูหนึ่งข้างนะคะ สอดเข้าไปในเข็มนะคะ แล้วก็ควักไหมขึ้นมาให้อยู่ในห่วงนะคะ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้ว เราก็จะถัก X ลงไปในห่วงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการล็อกห่วงนะคะ เริ่มต้นมันก็จะดูหลวมๆหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้เข็มเย็บเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่หนึ่งนะคะ อันนี้หมวยจะถักไม่ถนัดก็เลยดูแบบจะถักแน่นๆไปหน่อยค่ะ แล้วเราก็พลิกชิ้นงานมาด้านหลังนะคะ แล้วก็มันจะมีช่องอยู่ เราก็ใช้เข็มทิ่มลงไป แล้วก็ถักเป็น X นะคะ 1X ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พลิกชิ้นงานค่ะ แล้วเราจะเห็นช่องตรงนี้เราก็จะแทงเข็มลงไป แล้วก็ควักไหมขึ้นมาเป็น X ค่ะ ทำแบบนี้สลับไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อ EP 2 กันนะคะ EP 2 เราจะมาทวนวิธีการถักอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะถัก X ลงไป 1X นะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่หนึ่ง พอเราขึ้นโซ่หนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะพลิกชิ้นงานค่ะ แล้วเราก็จะแทงเข็มลงไปถัก X ค่ะ สลับกันไปแบบนี้ค่ะ ง่ายไหมคะ หมวยชอบลายนี้นะคะ มันเป็นลายที่ง่าย แล้วเราก็ใช้สองเส้นควบนะคะ การใช้สองเส้นควบก็จะทำให้งานเราเสร็จเร็วด้วยนะคะ เมื่อเราได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็พลิกชิ้นงาน พอเราจะถัก X ลงไปนะคะ เราก็ยังไม่ควักไหมนะคะ เราก็ใช้ก้ามปูนะคะคล้องเข้าไปในเข็มนะคะ แล้วเราก็คล้องไหมขึ้นมานะคะ เป็นถัก X ค่ะ แล้วก้ามปูมันก็จะอยู่ในนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดไหมได้เลยค่ะ พอเราตัดไหมแล้วนะคะ ปลายไหมเราก็จะใช้เข็มนะคะ เย็บเข้าไปตามสายนะคะ เพื่อให้สายรัดแน่นกับก้ามปูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ลายนี้น่ารักไหมคะ